ครับวันนี้ก็เป็นวันที่น้องๆนะครับนักเรียนนายสิบรุ่นที่ 29 นะครับมาเยี่ยมหน่วยนะครับต่อไปจะให้แนะนำชื่อสกุลนะครับหน่วยต้นสังกัดของโรงเรียนนักเรียนนายสิบนะครับเพื่อให้เชิญชวนน้องๆนะครับรุ่นที่ 30 ต่อไปเชิญครับ
ครับ กับผมนักเรียนนายสิบนิติกูลการนอก กองร้อยอยู่กองร้อยนักเรียนที่4กองพันนักเรียนที่1กองร้อยคชศาสตร์ครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆรุ่นที่30มา สมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบกันครับ
เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการที่ศูนย์ส่งเสริมนักเรียนนายสิบมณฑลทหารบกที่ 14 เตรียมตัวให้แล้วเราต้องเตรียมตัวเพิ่มเติมไหมในการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ
ครับก็เตรียมตัวเพิ่มเติมก็ ออกกำลังกายเพิ่มจากที่ครูเขาติวให้อ่านหนังสือเพิ่มจากที่ คุณครูเขา ติวให้จาก การเรียนในแต่ละวันนะครับ ครับ
ต้นกล้านี่สอบกี่ครั้งแล้วเข้าเป็นนักเรียนสิบกว่าจะได้นักเรียนสิบ
สอบครั้งแรกครั้งเดียวเลยครับ คือพยายามอ่านหนังสือครับพยายามอ่านให้เยอะอ่านให้มากที่สุดครับ
อันนี้ก็เป็น นะครับเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับในส่วนของมณฑลทหารบกที่ 14 ซึ่งได้ตั้งศูนย์ส่งเสริมนักเรียนนายสิบนะครับเพื่อให้ทหารกองประจำการในสังกัดนะครับได้ สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบนะครับโดยหน่วยจะเตรียมความพร้อมให้ทุกเรื่องนะครับทั้ง ด้านความรู้และด้านร่างกายนะครับในส่วนของน้องต้นกล้าก็สอบครั้งเดียว นะครับได้เลย ในการไปเรียนนักเรียนนายสิบน้องต้นกล้าคิดว่าเมื่อเราเป็นนักเรียนนายสิบแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอะไรครับ ที่สำคัญที่สุดในการเข้าเป็นนักเรียนนายสิบ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญ
จิตใจหรือว่าร่างกายประมาณนี้ อันไหนเราต้องมีความพร้อม
จิตใจเราแบบต้องแน่วแน่มีความมุ่งมั่น ความฝันเราคืออะไรเราต้องรู้แบบ ความมุ่งมั่น ในอนาคต เพื่อเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อพ่อแม่ เพื่ออนาคตของตัวเองครับ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของนักเรียนนายสิบรุ่นที่ 29 นะครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับใครที่ยังไม่สมัครเป็นทหารกองประจำการก็สามารถสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการได้นะครับในโควต้าทหารออนไลน์นะครับซึ่งปีนี้นะครับก็จะเปิดประมาณห้วงสิงหาถึงเดือนกุมภาของทุกปีนะครับอันนี้ก็เชิญชวนนะครับเลือกหน่วยลงมทบนะครับในส่วนของศูนย์ส่งเสริมนะครับทางหน่วยก็จะมีเจ้าหน้าที่มีครูดูแลให้ทุกอย่างนะครับตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกนะครับจนสอบได้วันรายงาน